ง
แบ่งมาแล้วใช่ไหม
จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
ตรงนี้ก็พอ
ชีวิตก็มีครบ
คร บ
แบ่งไม่ได้
ไม่ได้
แล้วทุกอย่าง
ค่ะ
ตรงเลยเนาะท่อนเนี้ย
เขียนไว้แล้วว่า
เจ็ดยี่สิบสอง
เออ เราจะทำอะไรยังไงดี
ขอโทษเน็ต เน็ต
เดี๋ยว
เน็ต
เพลงยิ้ม
มาอเลโซ่ให้
ก็
ก็แบ่งแล้วร้องยากมาก
จะตีแรงขนาดนั้นนะ ฟ้องป้าแจ๋วแน่
เฮ้ย โห
เฮ้ยอะไร
acting เวอร์
เน็ตเธอตบแรงขนาดนี้
จับมือเขาไปตบเองนะ
เอ้ย
เธอเห็นความฝันไหม
สักวันจะพาเธอไป
สูงมาก
บางทีก็หักล้มไม่เป็นไร
มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง
สุดท้าย
จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
สุดท้าย
แค่นี้ก็พอ
เราได้
ชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่
หนังรอบชั่วโมงแล้วพอดี
ใครร้อง octave ล่างได้บ้าง
าง ทำทุกวันที่มีให้งด
อะไรครับ
ให้งดงาม
เธอเห็นขอบฟ้านั่นไหมเหรอ
กันระวังดี มันจะรออยู่ที่ปลายทาง
แต่นี่แหละ
ไรเนสคือเนส
อ้าอ้าอ้า
อ๋อ
เนส ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่า
ตรง
เธอทำให้ฉันนั้นก็จะสวยงาม
ลอง
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
เดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่า
สูงมาก
ง
ร้องเป็น octave ต่ำ
ร้องเด็กล่าเหรอเดี๋ยวกูร้องให้ปะ
นี่คือโลกอีกใบ
ไม่ต้องหลอกกันได้ปะ
ที่นี่คือโลกอีกใบ
เออ
ที่นี่จะไม่มีใคร
เออ
แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง
เออ
เป็นยังไง ทำทุกวันที่มี
ชื่อวันดี
มันจะรออยู่ที่ปลายทาง
ป้าแจ๋วร้องด้วยอ่ะ
อ้าวเธออยู่ข้างๆอ้าวในวันที่ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม อ้าวในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆจะทำให้โลกนี้นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ดนตรีพ่อพอ
อ่ะผู้
เหมียวโด่งดังนี่ใคร
ผู้หญิงร้อง octave สูงหมดเลยผู้ชายร้อง octave ต่ำหมดเลยเนอะ
เหมียวโด่งดัง
ขอขอเป็นอย่างนั้นให้ครูดูหน่อย
แค่เธออยู่ข้างๆ
เหมียวโด่งดัง
อ่า
เหมียวโด่งดัง
น้องแคทขึ้นสูงนะลูก
ค่ะ
ชอบเพลงนี้
ชอบมากเหมือนกันไม่คิดว่าจะได้ร้องอ่ะ
น้ำแข็ง
ไหนค่ะ
สามคือ
น้องแคทคือเหมียวเออ
เหมียวน้ำแข็ง